สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคลิปวิชาการงานอาชีพอีกครั้งนะคะ สำหรับในคลิปก่อนๆเนี่ยเด็กๆได้เรียนเรื่องของการดูแลตัวเอง การเก็บของใช้ของตัวเอง และการเก็บเสื้อผ้าของตัวเองไปแล้วนะคะ ก็หมดไปแล้วในหน่วยนั้นค่ะสำหรับหน่วยใหม่ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของพืชผักสวนครัวที่อยู่ใกล้ๆตัวเราค่ะ พืชผักสวนครัวนะคะ เป็นผักที่เราสามารถพบเห็นได้ทั่วไปในการปรุงอาหารค่ะ ผักสวนครัวนะคะ มาดูกันค่ะ ผักสวนครัวเนี่ยก็หมายถึงพืชที่ปลูกไว้สำหรับใช้ในการปรุงอาหาร ซึ่งสามารถแบ่งได้ตามลักษณะการปรุงอาหาร เป็นประเภทต่างๆ ดังนี้ค่ะ ผักกินผลนะคะก็คือพวกผักที่มีลำต้นและเราใช้ผลในการปรุงอาหารนะคะ ยกตัวอย่างเช่นพวกมะเขือ มะระ ฟักเขียวค่ะ บวบ ถั่วฝักยาว และแตงกวา แล้วก็มีพวกข้าวโพดหวาน น้ำเต้า ถั่วพลู พริกขี้หนู พริกชี้ฟ้า มะเขือเปราะ มะเขือเทศค่ะ พวกผักกินใบนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นพวกผักกาดหอม บัตเตอร์เฮด ผักกาดขาวปลี ผักเรดโอ๊ก คะน้า ผักกวางตุ้ง สลัดแก้ว กะหล่ำดอก กะหล่ำปลี ผักขึ้นฉ่าย ผักบุ้งจีน หอมแบ่ง สะระแหน่ ผักชี และนอกจากนี้นะคะก็ยังพวกมีพวกผักที่กินหัวค่ะ ยกตัวอย่างเช่นพวกข่า แครอท บีทรูท และหัวไชเท้าค่ะ ค่ะสำหรับพวกพืชผักสวนครัวนะคะ ก็เป็นผักที่เด็กสามารถเห็นได้ทั่วไปในบ้านนะคะ ซึ่งเราใช้ประกอบอาหารเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะคะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะ วันนี้ยังไม่มีภาระงานให้เด็กค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ